พ่อแม่ยากจน เป็นคนขัดสน มีลูก5 คน เลี้ยงลูกอย่างดีมีปัญญาเลี้ยงด้วยความจน หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าแล้วก็ลงทุนลงแรงช่วยเหลือเรียนลูกเรียนหนังสือ ลูกก็เปลี่ยนแปลงภาวะจากความจนความยากความไร้ มาเป็นด็อกเตอร์ มาเป็นผู้ใหญ่ มาเป็นราชการชั้นพานทอง แล้วมาเป็นอาเซีย จากความเสื่อมที่พ่อแม่ยากจน ลูกก็ต่อความเสื่อมทำให้เลื่อมใสศรัทธาในตน อัตตาหิอัตโนนาโท ตนก็เป็นที่พึ่งต่อไปจึงบ้านเมืองของเขาเจริญ จากความเสื่อมดังที่กล่าวมา ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาขั้นปฐม